สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะ พอดีว่าเฟิร์นได้รับคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่สอบถามมาเกี่ยวกับ การฟื้นฟูนะคะไตเสื่อมนะคะ โดยการใช้สมุนไพรใบย่านางนะคะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะ ไข่ขาวต้มนะคะ วันละ2ฟอง คือเฟิร์นอยากบอกว่านะคะ เอาจริงๆเลยคือ ไม่7เดือนประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะคะ ที่เฟิร์นได้แบบ เริ่มนะคะ เริ่มใช้ใบย่านางนะคะกับสามีมานะคะ คือด้วยการใช้นะคะ เริ่มต้นคือ 10 ใบนะคะ คั้นกับน้ำ1แก้วคือ 250 ml นะคะ ทุกเช้า พร้อมกับไข่ต้มนะคะ ไข่ขาวต้ม 2 ฟองทุกวันนะคะ ใช้เวลามา 7-8 เดือนนะคะ จนกว่าที่จะ ได้มาถึงที่ 43% นะคะ eGFR นี่คือเปอร์เซ็นต์ของค่าไตนะคะ ถ้าสมมติว่าไตเนี่ยลดลงไปเหลือน้อยกว่า 15% นะคะ ก็คือต้องได้ฟอกไตแล้ว นะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าเฟิร์นมั่นใจไหม สำหรับเฟิร์นนะคะ เฟิร์นเห็นผลโดยการให้สามีเนี่ยทานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เอาจริงๆว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ ใช้เวลา 7-8 เดือนนะคะ มีการควบคุมอาหารนะคะ ห้ามเค็มมาก หวานมาก น้ำอัดลม พวกที่มันมีแก๊ส มีก๊าซอย่างเงี้ย คือเลิกไปเลยนะคะ ให้ทานพอเหมาะพอประมาณนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ผลไม้ผักก็ควรเลือกนะคะ ที่มันมีโพแทสเซียม แล้วก็แมกนีเซียมน้อยนะคะ ถ้าเราจะทานจริงๆ ผักที่มันมีโพแทสเซียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือควรเอาไปต้มน้ำไปลวกน้ำออกก่อนนะคะ ห้ามทานสดทานดิบโดยอันขาดนะคะ ผลไม้ บางอย่างเนี่ยที่มันแบบ อย่างเช่นส้มอย่างเงี้ยค่ะ มะขามนะ แล้วก็ มะเฟืองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กล้วยอย่างเงี้ยที่มันมีโพแทสเซียมสูงอย่างเงี้ย เฟิร์นก็ไม่แนะนำให้ทาน คือเฟิร์นให้สามีเลิกไปเลย ทานผลไม้อย่างอื่นนะคะ ที่มันมีโพแทสเซียมระดับกลางนะคะ ถึงน้อยนะคะ แล้วก็สลับ กันนะคะ ใช้ทีละนิดทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผสมตามที่เฟิร์นได้โพสต์คลิปลงไปนะคะ เป็นวิดีโอสั้น การจัดผลไม้นั้นคือเฟิร์นก็ต้อง ดูด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้มันจะดีขึ้นจากใบยะนางอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ ใบยะนางนี่มีสรรพคุณเย็นนะคะ คือเขาสามารถที่จะช่วยขับนะคะคลายร้อนให้ร่างกายลด ความดันนะคะ เพราะความร้อนในร่างกายเนี่ย ทำให้ความดัน ในร่างกายเราเนี่ยสูงขึ้นนะคะ พอความดันสูงมันก็มีผลต่อไตนะคะ ฉะนั้นแล้ว ใบยะนางมีผลนะคะ ช่วยลดความดันแล้วก็น้ำตาลลดไขมันในเลือดนะคะ นั่นคือ สิ่งที่เขา ทำงานนะคะ หมายถึงว่าใบยะนางนะ แล้วก็ใช้เวลานะคะ การดื่มการกินเหล้าเบียร์บุหรี่งดได้งดนะคะ แล้วก็กาแฟเนี่ยก็งด หรือว่าจะเป็นพวก decaf ก็ได้นะคะ กาแฟที่มันสกัดคาเฟอีนออกนะคะ อะไรประมาณนั้น ถามว่าเฟิร์นมั่นใจไหมนะคะ เฟิร์นมั่นใจในผลลัพธ์ที่เฟิร์นได้นะคะ เฟิร์นก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แต่ถ้าถามในทางหมอนะคะ เฟิร์นก็เคยถามว่าแบบสมุนไพรเนี่ยทานได้ไหมหมอเขาไม่อยากแนะนำค่ะ ถ้าฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากเปิดใจลอง เฟิร์นก็อยากแนะนำให้ลองนะคะ แต่ถามว่าเฟิร์นการันตีไหม เฟิร์นไม่ใช่คุณหมอค่ะ แล้วก็ไม่ใช่พยาบาลด้วย ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่มีผลโดยตรง ไม่ใช่นักโภชนาการนะคะ แต่ที่มาเล่าคือได้ผลจากการทดลองใช้จริงๆนะคะ ถ้าใครนะคะที่เข้ามาฟังแล้วไม่สะดวกใจหรือว่ากลัวนะคะว่าแบบมันจะมีผลทำให้แบบต่อไตแย่ลงไหมหรือว่าอาจจะทำให้เสียชีวิตได้จากการใช้สมุนไพรอย่างเงี้ยถ้าไม่มั่นใจนะคะเฟิร์นก็แนะนำว่าไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะยังไงก็ตามนะคะอยู่กับคุณหมอก็ดีที่สุดค่ะถ้าอยากลองอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ลองดูค่ะไม่เสียหายเลยนะคะในครั้งแรกนะคะที่เฟิร์นเริ่มใช้เนี่ยหลังจากที่เราไปรู้นะคะว่าค่าไตของเขาเนี่ยเหลืออยู่ 21% นะคะการทำงานนะคะเขาก็กลับมาเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าต่ำกว่านี้คือแบบมันแก้ไม่ได้นะแรกๆคุณหมอบอกว่ามันทำให้ดีขึ้นไม่ได้หรอกแค่ชะลอคุณหมอพูดคำว่ามันแค่ชะลอให้ไตเนี่ยเสื่อมช้าลงนะคะเขาก็เลยบอกว่าโอเคเขากลับมาบ้านเขาเลยบอกเฟิร์นว่าเขาไม่อยากจะฟอกไตนะคะเพราะเขาบอกว่าการฟอกไตเนี่ยเจาะเส้นเลือดแล้วมันทรมานมากคือแบบถ้ามันรักษาไม่ได้แล้วก็คือปล่อยให้เขาตายไปเลยถ้าเป็นจริงๆนะคะคือเขาจะไม่รักษาเลยเพราะว่าเขาไปฟอกอยู่แล้วมันก็เลยบอกถ้างั้นก็ต้องลองดูเพราะว่าเฟิร์นก็ทำอะไรไม่ได้คือเขาไม่อยากไปหาหมอเขาบอกว่าถ้าตายก็คือตายอันเนี้ยคือเป็นสิ่งหนึ่งที่เฟิร์นกล้าลองใช้นะคะในครั้งแรกที่เฟิร์นลองแล้วมันก็ได้ผลดีมาจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่เฟิร์นเริ่มใช้ดูในคลิปก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะเฟิร์นใช้ประมาณจนถึงวันนี้ก็ประมาณ9 ถึง 10 เดือนแล้วนะคะจาก21ขึ้นมาที่43เฟิร์นก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะสำหรับคนที่แบบไตเสื่อมเกือบจะขั้นสุดท้ายแล้วนะคะถ้าใครอยากเปิดใจลองใช้นะคะก็สามารถที่จะทำตามได้เลยหรือว่าสอบถามวิธีการใช้อะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาได้นะคะเฟิร์นจะตอบให้ทุกคนเลยค่ะไปละค่ะ